วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องขนหัวลุกให้ฟัง ชื่อเรื่องว่าการเข้าค่ายสุดหลอน วันหนึ่ง คุณครูได้บอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเข้าค่ายและเตรียมสัมภาระเพื่อมาเข้าค่ายในวันพรุ่งนี้ พอตกเย็นเราก็เตรียมข้าวของที่จำเป็นแค่หนึ่งวันหนึ่งคืน เราก็จัดสัมภาระเพื่อจะไปเตรียมของไปวันพรุ่งนี้ พอถึงวันรุ่งเช้า ก็เตรียมเพื่อเตรียมแพ็คกระเป๋าข้างหลังเพื่อจะเตรียมไปรอรถตู้ พอเราได้เตรียมไปรอรถตู้เสร็จขึ้นรถเสร็จ เราก็ขึ้นรถจนไปถึงจุดหมาย พอเราถึงที่หมายเราก็ลงรถเพื่อที่จะเข้าไปทำกิจกรรม ก็ทำกิจกรรมต่างๆ ร้องเพลงเต้น ทำกิจกรรมจนถึงวันเข้าค่ายธรรมะตอนบ่ายโมง ก็ทำกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมจนตกดึกหนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มมันก็ดึกแล้วนะตอนนั้นนะ มันมืดมากเลยที่โรงเรียนแห่งเนี้ย ถ้าแบบว่าถ้าปิดไฟคือแบบจะไม่เห็นแสงสว่างอะไรเข้ามาในโรงเรียนเลย พอ พอเสร็จ พอเสร็จกิจกรรมใช่ไหม พอเสร็จจากกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรเงี้ยเสร็จใช่ไหม พระก็เขาก็ปล่อย เขาก็ปล่อยให้โซนเนี่ยไปก่อน อ่ะสมมติโซน A อ่ะโซน A ไป อ่ะสมมติเราอยู่โซน C อ่ะโซน A ไปเสร็จ อ่ะโซน B ไป อ่ะโซน B ไปเสร็จ อ่ะถึงเราโซนเราและโซน C พอเราไปถึงเพื่อนก็แบบทำกิจวัตรประจำวันอะไรเสร็จแล้วไปอาบน้ำไปอะไร เพราะโซน A กับโซน B ไปก่อน เราเป็นคนสุดท้ายและเราก็อยู่แถวที่แบบเราไม่มีเพื่อน เพราะเพื่อนเราไปก่อนแล้ว เราก็ทำไงได้ เราก็ต้องไปคนเดียว แล้วพอเพื่อนทำแบบว่าพอเราไปถึงที่พักเราก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมผ้าห่มอะไร ผ้าเช็ดตัวไปเพื่ออาบน้ำ พอเพื่อนก็เสร็จและเรียบร้อยและกำลังเตรียมนอนแล้วเพื่อนก็เม้าท์มอยอะไรอยู่ที่ห้องแล้ว เราก็เดินไปคนเดียวใช่ไหม ทีเนี้ยระหว่างการเดินไปล้อตึก ทางเดินตึกเขาจะไม่เปิดไฟทั่วโรงเรียนนะ เขาจะเปิดไฟเฉพาะจุดโรงอาหาร จุดที่แบบเราอยู่ในห้อง แล้วก็จุดที่ อะไรนะ อาบน้ำที่อาบน้ำ ห้องน้ำนี่แหละ เราก็เดินไประหว่างทางที่เราเดินผ่านหอประชุมผ่านห้องต่างๆ มันมืดมากเลยนะ คือแบบมันมืดมากจริงๆ แบบมันไม่มีไม่มีแสงอะไรเข้ามาเลย เราก็เดินแบบ เดินอยู่คนเดียวเพราะแบบ คนอื่นเขาแบบเขาก็แบบไปกินข้าวกินอะไรเขาก็หิวแต่แบบเราก็แบบพอเราเสร็จแล้วเราก็แบบรีบไปอาบน้ำเพราะแบบเพื่อนเราไปหมดแล้วเราก็ไปอาบน้ำเตรียมแล้วก็หยิบของหยิบอะไรเดินไปเดินไป ระหว่างทางแบบพอเราลง เราลงบันไดใช่ไหมมันก็เจอแสงสว่างเพราะเราผ่าน ผ่านไอ้นี่อะไรนะโรงอาหาร เขาก็แบบกินอาหารอร่อยอร่อยเราก็เดินไปอีกแล้วก็เจอโรงอาหารโรงอาหารจะมีสองฝั่งมีฝั่ง A กับฝั่ง B ตอนแรกเราฝั่งเดินผ่านฝั่ง A แล้วเราเดินไปนิดนึงเราจะเจอ โรงอาหารฝ่าย B อ่ะพอเราเจอปุ๊บแล้วระยะเวลาเราเดินผ่านโรงอาหารฝ่าย B ไป เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย มันมืดมากมันมืดมากจริงๆและเขาบอกว่าตึกนี้ เขาบอกว่ามีประวัติมีผู้หญิง เสียชีวิตอยู่ตึกนี้ เราก็เดินไป เราก็แบบใจตุ้มๆต่อมๆแล้วแบบจะเจออะไรไหมจะเจออะไรไหมสุดท้าย เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยฝ่าฝ่าความมืดเข้าไป ฝ่าความมืดเข้าไป เดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อย มีอยู่จังหวะหนึ่ง มีผู้หญิง ผมยาว เท้าไม่ติดพื้น หน้าดำเป็นผู้หญิงเลยยืนอยู่หน้าตึกนั้น เราก็แบบคุณครูหรือเปล่า ก็แบบเออแบบคุณครูอาจจะแบบยืนทำอะไรอยู่หันหลังอยู่หรือเปล่า แต่ไม่ใช่ยิ่งเราเดินเข้าไปใกล้เดินเข้าไปใกล้ มันยิ่งหายพอเราใกล้ พอเราใกล้วิญญาณ เรารู้แล้วว่า น่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่คนแล้วน่าจะเป็นผีแหละวิญญาณนี่แหละ เดินเข้าไปใกล้เดินเข้าไปใกล้หายไปต่อหน้าต่อตาเลย หายไปต่อหน้าต่อตาเลย เราแบบ เราก็มองแบบตอนแรกเราก็แบบคิดแบบในแง่ดีว่าแบบ มันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่หรอกมันอาจจะแบบ เป็น เป็นใครหรือเปล่าหรือเราตาฝาดหรือเปล่าแต่เรามองเข้าไปข้างในในอาคารนั้นไม่มีใครค่ะ เพราะตึกนั้นมันเงียบแล้วก็แบบ แบบเพราะมันกลางคืนแล้วอ่ะเขาคงไม่เปิดใช้งานแล้วอ่ะเหมือนแบบ เราเข้าค่ายเราเข้าค่ายเฉพาะตึกนั้นใช่ไหม เราก็ที่หอประชุมอ่ะ เขาก็คงจะไม่มาเปิดตึกนี้หรอกแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาหรอก อยู่ๆเพราะแบบอยู่ๆมันก็หายไปต่อต่อหน้าต่อตาเราถ้าเป็นคนเราอ่ะมันก็ต้องแบบเออเห็นเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาใช่ไหมแต่นี้แบบหายไปเลยเราก็แบบ เดินเราก็แบบเดินไปรีบเดินไปเพราะอีกนิดนึงมันจะใกล้ห้องน้ำแล้วเราก็แบบ เออยังมีคนอยู่เว้ยคนอยู่ในห้องน้ำเว้ยเราก็แบบโล่งใจโล่งใจอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำก็ยังมีคนอยู่มีคนแบบกลุ่มอื่นคนอื่นๆยังอาบน้ำเข้าห้องน้ำอยู่ เราก็รีบเลยทีนี้ เราก็รีบอาบน้ำทำอะไรแปรงฟันทำภารกิจเสร็จเราก็รีบเดินกลับมาจุดเดิม ทีนี้เราก็แบบ มองแหละเราก็มองแหละ จะมีอะไรอีกไหมจะมีอะไรอีกไหมทีนี้ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงผู้หญิง อยู่ก็ดังขึ้นมา แต่จับใจความไม่ได้ว่าแบบเขาพูดอะไรนะแต่ได้ยินเสียงผู้หญิงอะ แล้วก็คงคิดว่าแบบ มันไม่ใช่หรอกมั้งแบบมันอาจจะแบบเป็นเสียงลอดขึ้นมา ลอดขึ้นมาแบบในโรงอาหารน่ะ เอออาจจะแบบ เขาอาจจะพูดกันใช่ไหมแบบ พูดกันพูดกันแล้วเสียงก็ขึ้นมา เพราะแบบโรงอาหารกับตึกที่เราอยู่อ่ะมันอยู่มันอยู่คนละชั้น โรงอาหารจะอยู่ชั้นล่างใช่ไหม แล้วตึกเราอ่ะตึกเราจะอยู่ข้างบน มันไม่น่ามันไม่น่าใช่เสียงที่แบบ ที่มัน มันมันอาจจะแบบเป็นเสียงขึ้นมาได้มันมันเป็นแบบเราก็คิดว่า มันเป็นเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เราก็แบบรีบเดินเข้าไปใน ในห้องเลยเดี๋ยวที่แบบที่เขานอนกันอะไรเงี้ย เราก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง เราพอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งพอเราเข้าค่ายเสร็จหยุดเสาร์อาทิตย์สองวันแล้วไอ้วันจันทร์มาเราก็เล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนแบบ บอกว่าเนี่ยตึกเนี่ยมันมีประวัตินะแบบ มันมีผู้หญิงอ่ะที่เขาเสียชีวิตอยู่ตึกเนี่ยแล้วก็แบบ เหมือนแบบวิญญาณเขาก็ยังอยู่นะที่แห่งนั้นนะไม่ยอมไปไหนแต่ไม่รู้ว่าทำไมเพราะอะไรว่า ทำไมวิญญาณดวงนั้นถึงไม่ไปไหน แต่มีจริงๆก็มีหลายคนที่เห็นตึกนี้นะ ตึกตึกเก่ามันเป็นตึกเก่าตึกเก่าตึกแรกเลยที่เขาสร้างมาเพราะตึกใหม่ที่เราอยู่อ่ะเป็นตึกที่เขาสร้างที่หลัง แต่ตึกที่เราเจอเป็นตึกเก่า แต่เราก็ไม่รู้ว่าวิญญาณอ่ะมีกี่ตนกี่ตัวแล้วก็เป็นใครหรือเป็นผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ นี่คือประสบการณ์ที่เราเจอมา เป็นยังไงบ้างทุกคน ฟังแล้วน่ากลัวไหม วันนี้เราก็จบเรื่องหลอนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้าเรามีเรื่องอะไรเราจะมาเล่าให้ฟังอีกบ๊ายบาย